ก็อันนี้เล่นโหมด Blitz กันนะครับ นี่ HoN Inter นี่เลย Matef Channel สวัสดีครับ แบนก่อน นี่แบนตัวนี้แม่งเลย ได้ข่าวว่าฮอต นี่ครับผมจะบอกนี่ The Dark Lady เกรียนมากนะครับ เพราะอะไร แบบว่าปาดไงใบป๊าบป๊าบป๊าบโหรู้เรื่องเลยช่วงนี้ โหใบใบแหลกลาน มา แล้วมารู้เราจะได้เล่น The Dark Lady หรือเปล่า นี่เล่น The Dark นี่ผมบวกบวกบวกอย่างเดียวเลยครับ รอ รอไป อันนี้อยู่ใน HoN Inter กันนะครับ ผิดพลาดประกาศน้ำผมนี่ติ๊กรอเลยช่วงนี้ ผมนี่ติ๊กรอเลยครับ เด็กเด็ก คลิกรัวๆนี่ อยากชนะแล้วก็ต้องแบบนี้นะ นี่ผมจะบอกตัวเกียร์ให้นี่ The Dark Lady Kronos อืมแล้วก็ นี่ Soul Reaper แมงมัดก็ ก็นิดนึงครับ Predator นี่โหดจัดรัสเซีย มาร์ตี้นี่ก็เทพ บับเบิลนี่หุบกระดองหุบกระดองหุบอย่างเดียว มังกี้เนี่ยหนึ่งสามหนึ่งสามปั๊บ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 ยาวไปยาวไป โอ้พูดเยอะละมามามา เล่นดีกว่า ฮัลโหล ผมจะเลือก อัพสกิลสามกันนะครับ ไป นี่ครับ ทีมเรามี ทีมฝั่งมันมีเพร์ล ไนฮาว สกูบัตนะครับ โพลีวอล์ก พีสวิเบต ทีมเรามีไพโรเมนเซอร์ โคนอส ดังเคนมาสเตอร์ เดอะดักเลดี้ แล้วก็อารูนาครับ มา let's go let's go let's go โอ้โห ไปยังจะรอเคารพธงชาติเลย ไป เขาเรียกว่า General Atrok ชื่อหา โอ้โห ผมนี่ยังกับแมสซี่ ฝั่งเขาหายไปในหมดเนี่ย ปล่อยพาย อ้าวเอาไปคนเดียว ยังไงเดไป let's go บวกบวกบวก ผมนี่รอบวกเลยช่วงนี้ เขามากันทำอะไรคนเดียว ไม่รู้ ยืนปานตัวแท้งปานตัวแท้งเลย ได้ข่าวว่าเพื่อนมีปัญหา ฉันกำลังไป เฟียวฟ้ารองเท้าแก้ว โดด ขอแค่สับหน่อย อีกทีนึงโอ้โห เอ้ยเอา อยู่ดีก็อยากหลับลมแดดครับลมแดด เพื่อนแม่งก็เก็บจังเลย เพราะเนี้ยถึงที่ผมจะออกเคอร์ดูดเลือดนะครับ ดีมากเลยนะครับ มีประโยชน์ครับ ดูเลือดเร่งโคตรไวเลยครับ สับเทนึงขึ้นเป็นคืบ แหลกช่วงนึงโอ้โหโคตรแหลกเลยสัตว์ ไปไป เล่นสายฟาร์มหรือเปล่าวะเฮีย ไปบวกดีกว่า ซื้อรองเท้าก่อน ผมก็เพิ่งหัดเล่นฮอนมาไม่นานนะครับผม นี่มันก็จ้องเอาป้อมจังเลยสัตว์ ขอหน่อย ปาดปาดโอ้ หนี ค่อยแบบ เอ้ยอย่าโดมนะเฮ้ย โอ้แหลกแหลกแหลก ช่วงนี้นี่ความแหลกในที่หนึ่งเลยครับยกให้นิ้ว โอ้มึงไปถึงป้อมนี่มึงอะไรของมึงวะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จี จี จากนี้เขาบอกว่า good game good game good game ผมอัพหนึ่งสามนะครับ ซอย ซอยซอย เขาไม่ออกมากูก็เล่นป้อมเออ จบ อาจจะไม่ยาวนานนะครับ ก็เก่งเกินก็อย่างเงี้ยไม่ใช่ เอ้ยร้านเรื่องร้านนี้ไว้ใจผม มาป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 า อ่ะจบสี่นาทีกูก็เล่นจบเอ้าชิบหายสา กูก็สับแล้วไอ้เหี้ยสี่นาทีกูก็สับ ก็ไอ้เหี้ยกูว่าแม่งจบแล้วคลิปหน้า เอาเข้าจักหน่อยเข้าจักหน่อยเข้าจักโอ้โห อ่าลาไปก่อนครับ Matef Channel ครับคือห้องโคตรเที่ยครับกราบสวัสดีครับครับผม ตอนจะเป็นตอนต่อไปจะเป็นอะไร ก็ไว้ดูเขานะครับสวัสดีครับ